วิธีการใส่ข้อความในคลิปและก็การใส่แถบข้อความนะคะ วันนี้พี่นิต้าจะมาสอนว่าเออใส่ข้อความในคลิปเวลาที่เราทำคลิปแล้วก็ใส่แถบสวยๆแบบนี้ทำแบบไหนทำยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ก่อนไปดูก็กดใจคอมเมนต์แชร์และเซฟเป็นรายการโปรดนะ จะได้เอาไว้ไปทบทวนกัน
ก่อนอื่นนะคะ เราก็ไปที่เครื่องหมายบวกเหมือนที่เราจะอัดวิดีโอนะคะะสมมติว่าอันนี้นะคะโค้ชอัดวิดีโอไว้นะคะโอ๊ตก็โค้ชก็มาใส่ข้อความนะคะ วิธีใส่แถบข้อความนะ เราก็จะพิมพ์ข้อความให้เรียบร้อย แล้วก็เลือกแบบอักษรที่เราอยากได้เลือกสีตัวอักษรนะคะ เนี่ยวิธีที่หนึ่งคือเราใส่แถบแบบนี้ได้เลยนะคะ จากตัวหนังสือนะคะคือที่เขามีให้นะคะ เดี๋ยวโค้ชจะพาไปดูวิธีที่สองนะคะ ว่าเออเราจะใส่แถบข้อความได้ยังไงอ่ะก็เริ่มเหมือนเดิมเลยนะคะ เราไปพิมพ์ข้อความไว้ก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ พิมพ์ข้อความเลือกสีข้อความแบบข้อความตามที่เราชอบนะคะ เดี๋ยวโค้ชจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะทุกคนก็ไปที่สติกเกอร์ค่ะ ไปที่สติกเกอร์แล้วพิมพ์ค้นหานะคะคำว่า banner ค่ะ ไปตรงคำค้นหาแล้วพิมพ์คำว่า banner เห็นไหมทุกคนมันจะมีแถบขึ้นมาเห็นไหมดุกดิกดุกดิกก็มีนะคะ เราเลือกได้เลยนะคะนี่แล้วเราก็เลือกมาใส่แบบนี้ได้เลยนะคะ จัดวางให้เรียบร้อยเลยนะคะ เอาที่เราชอบเอาที่เราแบบเอ่อพอใจนะคะ แล้วเราก็สามารถสร้างสรรค์ไอเดียของเราได้นะคะอ่าเดี๋ยวโค้ชจะทำให้ดูอีกนะ พิมพ์ข้อความเหมือนเดิมเลยทุกคนนะคะพิมพ์ข้อความขึ้นมาเหมือนเดิมเลยค่ะ กดบันทึกไว้ถ้าใครทำไม่ทันนะก็เซฟไว้เป็นรายการโปรดนะทุกคนนะแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยๆไปเปิดดูแล้วก็ทำตามนะคะ อันนี้ไม่ยากเลยนะแล้วก็กดเลือกสีข้อความเหมือนเดิมนะคะอ่าแล้วก็ไปที่สติกเกอร์ค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวโค้ชจะเลือกอีกอันนึงให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะจะได้ทำกัน เราสามารถสร้างสรรค์แบบได้เลยนะคะทีนี้หลายๆคนเอ๊ะทำไมคนนั้นเขาทำแถบข้อความได้สวยจังเลยนะคะเราลองไป ลองเลือกดูนะคะบางทีมันไม่ขึ้นนะลองรอมันนิดนึงนะคะมันกำลังโหลดอยู่นะคะอ่ะแล้วก็ขยายตามข้อความของเราอันนี้นะคะก็จะเป็นสีเหลืองแล้วก็มีไฟวิ่งๆแบบนี้ นะคะยืดขยับนะคะโดยใช้นิ้วเรานี่แหละทุกคนนะคะไปที่หน้าจอนะคะแล้วก็ ขยายยืดได้ตามสะดวกเลยหลังจากนั้นทุกคนก็สามารถโพสต์ได้เลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหมลองไปฝึกทำดูนะคะแล้วเราก็สามารถสร้างสรรค์คลิปของเราให้ สะดุดแล้วก็มีความสวยงามนะคะแล้วก็เป็นระเบียบด้วยนะคะถ้ายังไงติดตามกันไว้ได้เลยนะคะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปจ้า